ครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ เราดูนะครับรูปเล่มนะครับอันนี้เขาเป็น ปกแข็ง ภายในมีการรองพลาสติกเพื่อป้องกันหน้าติดนะครับตรงนี้เขาเป็นกระดาษอาร์ต เคลือบมัน UV ซึ่ง ถ้าเก็บไว้นานๆมันอาจจะมีโอกาสที่มันจะติดกันได้เขาก็เลยมีตัวพลาสติกตัวนี้ใส่เอาไว้ ซึ่งก็ถือว่าเขาใส่ใจตรงนี้นะ ภายในหนังสือนะครับเป็นกระดาษอาร์ตนะครับเป็นกระดาษอาร์ต แล้วก็พิมพ์ สีสีทั้งเล่ม อีกแล้ว แต่ภาพผมจำ ขออนุญาตนะครับเทียบกับ บทสรุปเกมตัว Castlevania ไอ้แดร๊คคิวล่าเล่มนี้เล่มเก่า แต่เล่มนี้นะครับผมบอกก่อนว่า มันไม่ใช่ ฉบับดั้งเดิมคือในฉบับดั้งเดิมเนี่ย เมื่อก่อนสำนักพิมพ์หมึกจีนทำ ดูนะครับ เหมือนกัน อันนี้ไปดูราคาไม่ได้หรอกเพราะว่านี่มันต้องโอ้โหกี่ปีแล้วอะ มาไล่ดูนะครับโอ้โห กระดาษแข็งนะกระดาษแข็ง เห็นไหมครับ แต่ความคมชัด ความสวยงามต่างกันนะครับ ก็คือน่าจะได้ต้นฉบับแบบเดียวกันมา แต่คราวนี้เรามาดู เรื่องการ จัดอาร์ต ว่า เขามีการวางตัวอักษรอะไรอันนี้ก็อธิบายฉากต่างๆดูอย่างแค่ฉากแรก บล็อกวันนะ พูดถึงความคมชัดผม ไม่อยากจะพูดถึงว่า ให้เทียบกับเล่มนี้หรอกเพราะว่า มันก็ไม่ใช่เป็นเล่มต้นฉบับอะนะ ความชัดมันก็จะต้อง drop ลงอยู่แล้วล่ะ แต่ให้มาดูนะครับการวาง อาร์ตรูปแบบเขาอันนี้เขาไม่ได้แบบก๊อปปี้มาจากเล่มนี้โดยตรง เห็นไหมครับว่า รูปมันไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือเขาก็ตั้งใจทำในส่วนของเขานะ ก็เฉลย เหมือนสมัยก่อนเลยก็คือมันก็ บอกจุดซ่อนไอเทมลับต่างๆ แล้วก็เทคนิคในการผ่านเทคนิคในการ เอาตัวรอดจากเกมที่อันนี้ก็ถือว่ามีความยากในระดับหนึ่ง เล่มนี้ ตอนซื้อในงานเขาลดราคาพิเศษอยู่นะ ประมาณ น่าจะ300ประมาณนี้มั้ง น่าจะประมาณนั้นเดี๋ยวในงาน ของ GTL ถ้ามีจัดเขาก็คงจะมาอีก หรือลองสอบถามเข้าไปในเพจของ Otaku Comic ดูได้เลยนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะมีสต็อกเหลืออยู่แหละเพราะ Otaku Comic เนี่ยเขาก็ทำหนังสือยังทำหนังสืออยู่นะเห็นมีออกเล่มใหม่ๆมาแต่ว่าเขาไม่ได้ทำแค่บทสรุปเกมนะเขาทำ หนังสือการ์ตูนอย่างอื่นด้วย คราวนี้มาถึงเกสึฟูมาเดนนะครับดาบสายลม อันนี้ก็ เคยมีสำนักพิมพ์มิตรไมตรีทำออกมาก่อนหน้านี้ หลายปีแล้วล่ะไม่ใช่ใช้คำว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เลยมันโหก่อนนานมาก อันนั้นก็ตามสไตล์สมัยก่อนนะครับของ สำนักพิมพ์มิตรไมตรีก็คือเขาก็พิมพ์เป็นแค่กระดาษสองสี แต่ว่าก็เป็นเหมือนกับพิมพ์ขาวดำแหละแต่ว่าหมึกที่เขาใช้เป็นหมึกน้ำเงินน่ะ ไม่มีสีมีสีอย่างมากก็หน้าปกหรือไม่ก็บางหน้าเท่านั้นเองแล้วก็มีแผนที่ให้ซึ่งนี้ก็ มีด้วยครับโอ้โหแถมเป็นกระดาษอาร์ต โอ้ทนไม่ไหว หอมหอมหมึกติด นี่แหละ เกสึฟูมะเดนเนี่ยบทสรุปที่สมบูรณ์ที่ดีของเขาว่ามันต้องมีอันนี้เพราะว่า ดาบสายลมเกสึฟูมาเดนเนี่ยไอ้ที่มันยากมากๆเลยก็คือฉาก dungeon 3มิตินี่แหละ ซึ่งถ้าไม่มีไอ้พวกนี้นะ ผ่านยากมาก สมัยก่อนเลยต้องมีบทสรุป เกมที่ใช้ dungeon 3มิติก็คือเราเข้าไปปุ๊บเราจะเห็นด้านหลังเราครับจะเป็นภาพแบบ third player เลยของสมัยนี้นะแต่เราจะอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมๆเดินตรงไปเดินเลี้ยวซ้ายเราเห็นมุมมองแค่ตรงนั้นเอง แคบๆคือถ้าเดินหลงก็หลงเลยแล้วสมัยก่อนในเกมดังๆหลายๆเกมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงชอบทำ dungeon แบบนี้คนญี่ปุ่นเขาฮิตหรือไง อันนี้ถือว่าโอเค ดีมาก อันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ต้นฉบับเดียวกันกับของทางมิตรไมตรีมานะครับรูปแบบการจัดทำเล่มก็จะเหมือนกับตัว แดคูล่าเมื่อกี้ก็คือปก เป็นกระดาษแข็งนะครับ เปิดมาเช่นกันครับมีพลาสติก กันหน้าหนังสือติดน่า จะกันหน้าหนังสือติดแหละ ข้างในก็จะเป็นว้าวมีภาพสวยๆให้ดูด้วย หนึ่งเป็นกระดาษ ปอนนะครับ ปอนสี่สีทั้งเล่ม ใช่ไหมใช่ แนะนำดันเจียนต่างๆแผนที่มีอยู่ในนี้เหมือนกัน แต่ก็มีโปสเตอร์แผนที่ ให้เรา โอ้บอสนี่ไง เจ้ามังกรกระดูก โอ้เห็นแล้วคิดถึง มีสูตรอะไร <laughs> password ด้วยอาวุธครบน่าจะใช่นะ สูตร password ฉากสุดท้ายอาวุธและ item ครบทุกอย่างนั่นแน่ สมัยก่อนเกมนี้ไม่ได้ save ด้วย ระบบ memory หรือฐานนะครับ save โดยใช้ password กด pass แล้วก็ จด password เอาเวลาจบเกม continue ว้าว รู้สึกฟินอีกแล้วอ่ะ ดีจัง พอกัน เล่มสุดท้ายครับ Famicom จัมป์ อันนี้ก็ทำมาเป็นกล่องเลยนะ เป็นกล่องแจ็คเก็ตสวม ผมอาจจะไม่เป็นนะวิธีเอาออกอ่ะ ใครมีวิธีบอกผมหน่อยนะว่าเวลาเราจะดึงของออกจากกล่องมันก็จะต้องเป็นรอยเนาะ โอ้โห มันแน่นมากเลยนะครับ แหมผมนี่แจ็คพอตจริงๆเจอลิ้นยับ <laughs> เลยต้องกรีดสองด้านเลยโอ้เสียดายจัง โอ้ยับเลยดูสิ โอ้โหโอ้โหมันรัดแน่นเกินไปหรือเปล่าโอเคออกมาแล้ว ว้าว เอ้านึกว่าสติกเกอร์มี World Map มี World Map มาให้ด้วย เกมนี้นะครับเขาก็ถูกแบ่ง เป็น2โลกก็คือโลกอดีตกับโลกปัจจุบันซึ่งโลกปัจจุบันของเขา ก็คงจะเป็นอดีตของเราไปแล้วล่ะ อันนี้ก็ เป็นของแถมที่เขาให้มานะครับด้านหลังก็จะเป็น รวมเหล่าตัวละครโอ้โหนี่เรื่องดังๆทั้งนั้น ดูหน้าปกซะก่อน โคตรเท่ อันนี้เป็นปกแข็งเหมือนกันนะครับแต่ว่าคราวนี้เขาไม่เคลือบมันแล้วเขาทำเป็นด้านๆไอ้เล่มที่แล้วมันก็ไม่ถึงกับมันนะ แต่นี้เขาทำมาหรูเลยแฮะมีพิมพ์ทองด้วย ดูด้านหลังนะ อันนี้คือตัวละคร ของเราในเกมนะครับ โอ้ ว้าว น่าสะสม อะไรเนี่ย การต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ คือเกมนี้เป็นเกมกึ่ง RPG นะ แล้วก็มีแอคชั่นด้วย แล้วก็ มีพวกมินิเกมเยอะมาก วิธีการดำเนินเรื่องหลักๆของมันอะเป็นแบบ RPG เลย ดังนั้น การที่คนจะเล่นเกมนี้หนึ่งเลย ถ้าจะเล่นให้สนุกหรือเล่นให้เข้าใจในเรื่องมันนะ ก็คือต้องเป็นคนที่เคยอ่านการ์ตูน ในเนี้ย มาก่อน อย่างส่วนหนึ่งก็ยังดี แต่ผมเชื่อมั่นว่าหลายๆคน ต้องเคยผ่าน หูผ่านตา การ์ตูนที่โผล่ในนี้กันมาบ้างนะ ถ้า โอ้เอ๊ะอ้าว นึกว่าแจ็คพอตเจอหน้าติดซะแล้ว เรามาไล่ดูนะครับ สี่สีทั้งเล่มเช่นกัน อธิบายเนื้อเรื่องโดยละเอียดของแต่ละช่วงเวลา ที่เราต้องเข้าไปผจญภัย เท่าที่มองนะครับ อธิบายละเอียดใช้ได้ โอ้โห เนี่ยครับ มันเป็นเกมที่มันรวบรวมเอาเหล่าการ์ตูนในความทรงจำของหลายๆคนรวมเอาไว้นะ แต่แปลกนะ เป็นเกมที่ราคา ขายต่อมือสองไม่แพงด้วยนะ ตอนนี้หาซื้อกันได้เต็มที่ไม่เกิน 300-400 ถ้ามีกล่องนี้ก็ไม่เกิน 600-700 ก็น่าจะซื้อได้แล้วนะ และเช่นเดิมครับ เกมนี้สมัยนั้นยังไม่มี backup นะครับ ยังใช้ลักษณะของการจด password ดังนั้นเราก็จะได้ password อันนี้เขาว่าอะไรนะ สูตร เผชิญหน้าบอสทั้ง 13 ตัว เพราะตอนจบเนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ สมัยก่อนเมดเล่ รวมบอส มันไม่มีบอสใหญ่ แบบตัวเดียวอ่ะ มันรวมเอาเหล่าตัวร้ายของแต่ละเรื่องมารวมๆกันให้เราไปตะลุยนะครับ บอสทั้ง 13 มีใครบ้าง ผมพาไปดูก่อนเลย นี่ครับ คนแรก ไดโกอินจากิ จากโรงเรียนลูกผู้ชาย ตัวที่2ด็อกเตอร์มาชิริโตะ จากเรื่องด็อกเตอร์สลัม ตัวที่3ฟินิก จากคินนิกุแมน ตัวที่4คิวซีโร่อันนี้มาจากการ์ตูน เบสบอลเหรอ ตัวที่5จิโน่เฟอร์นันเดสครับ สุดยอดผู้รักษาประตูจากทีมอิตาลี คนที่6ไลเอล อ๋อ ตัวร้ายในวิงแมนแหมเราก็เอ๊ะใครวะ คนที่7ลาสเนล ไลเอลลาสเนลอันนี้ศัตรูจากก็อตไซเดอร์ตัวที่8ก็อตซิล่าหนวดนะ คนที่9 LCDC อากะ คาบุโตะหมีหลังแดงจากเขี้ยวเงิน เจมินี่ซากะ จากเซนเซย่าโอ้โหราโอจากเคนชิโร่ โอ้บอสใหญ่สุดนะตอนนั้น คือมาจูเนียร์ครับพิโคโล ที่กลับมาเกิดใหม่ อิ่มเอม ดีจัง ผมว่าก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ น่าสะสมนะ ยิ่งถ้าหาก หาเกมมาเก็บได้ด้วยนะ อยู่คู่กัน ฟินเลยนะครับผมว่าฟิน คนอื่นฟินหรือเปล่าไม่รู้ผมฟินแล้ว เสียดายอย่างเดียวแหม รูปเล่มเขาก็ทำดีทุกอย่างดีหมดเลยอะกล่องมันใส่ยากไปหน่อย แล้วกล่องใส่ลิ้นนี่ ผมว่าตอนเก็บน่าจะลำบากอยู่นะเอาเข้าออกทีก็ยากยาก <sighs> ทำออกมาดีครับแต่ผมว่า ไอ้กล่องนี่แหละที่มันจะทำให้หนังสือเสียหายเวลาเก็บ เอาละครับสำหรับ คลิปนี้ก็คง ลากันเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่า คลิปรีวิวบทสรุปเกมผมคงจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนบ้างเนาะที่กำลังมองหาหนังสือที่จะมา เติมเต็มความทรงจำในอดีตของตัวท่านนะครับ หลายๆคนที่มองหา เราก็อยากจะมีหนังสือเกี่ยวกับเกมที่เราชอบอะเนาะ เก็บสะสมเอาไว้กับ เกมที่เราชอบ ถึงแม้เราจะไม่ได้เล่นแต่หยิบหนังสือมาจับๆเปิดๆดูรูปในเกมมันก็ให้ความรู้สึก อิ่มเอมใจ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ